เมื่อคืนหมาจิ้งจอกมาด้วย หมาจิ้งจอกก็ มาใกล้ๆอย่างเงี้ย เร็วเร็วเร็วยืนรออะไร ทำไมไม่รีบเดิน แอบกินอีกแล้ว คุณนายอึ่งอ่างไปแล้ว เอาแล้วศึกแย่งตัวเมีย มึงเป็นใครเนี่ย อึ่งน้อยเหมือนควายป่วยเลย ตาปรือปรือ ตาสลึมสลือ เหมือนคนง่วงดูท้องก็ย้วยแล้วด้วย แล้วมันนอนอะไรอย่างนั้นน่ะ ทำไมนอนเหมือนควายตุยเลย ทำไมนอนเหมือนควายตุยอ่ะ อ๋อยังอยู่ <laughs> มันนอนอะไรอย่างนั้นล่ะลูกไปลุกเร็วเขาจะออกจากคอกกันแล้ว มึงนี่ ใจหายใจคว่ำหมดลุกเร็วๆ มันนอนออกอะไรมาข้างนอกอย่างเงี้ย เมื่อคืนหมาจิ้งจอกมาด้วย หมาจิ้งจอกก็ มาใกล้ๆอย่างเงี้ย ดีไม่โดนหมาจิ้งจอกควักไส้ละมึงอะ ลุก ทำอะไรอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ เบ่งขี้เหรอ เบ่งขี้เหรอลูกฮะไหนดูสิ ฮะ ขี้ไม่ออกเหรอ ขี้ไม่ออกเหรอลูก ฮะทำไมทำตัวงอๆอย่างนั้นน่ะ หนูขี้ไม่ออกเหรอครับ อีเอ้ยโอ๊ะทำอะไรอย่างโอ๊ะ โอ๊ยทำอะไรอย่างนั้น ฮะ ทำอะไรอย่างนั้นล่ะครับวายดูอุ้ยเนื้อเน้นๆเลย ตุปุเลย นี่คอตันหมดเลย เอ๊ะ จมูกใครครับ อันนี้ใครครับ ฮะ อ้วนมากเลยนะเนี่ยเราอะฮะ อ้วนมากเลยดูจำมั่มเลยเนี่ยเนื้อ เร็วเร็วเร็วยืนรออะไร ทำไมไม่รีบเดิน ให้ไว ดูเดินกันแยกเป็นกลุ่มไอ้กลุ่มข้างหน้าเขาก็ไปถึงนั่นแล้ว เร็วๆหน่อยไอ้นี่กระดมแต่ตูดเขาอยู่เนี่ย เฮ้ย แอบกินอีกแล้ว คุณนายอึ่งอ่าง ไปเร็ว มันเจ็บขา ไปไปไป เขาไปถึงไหนเร็วเร็วเร็ว เอ๊ะไม่ใช่ทางนั้น เนี่ยมั่วแล้วเนี่ย เนี่ยกูเบื่อเบื่อ มันเคยมองอะไรเขาเหรอ แล้วอันนี้ลูกใครนี่ ฮะ ลูกใครมาแอบนอนตรงนี้เอ่ย ลูกใครวะ ในบรรดาตัวเล็กๆจับได้แค่2ตัว อึ่งน้อย กับลูกอีสาวที่เพิ่งออกล่าสุด นอกนั้นจับไม่ค่อยได้เลย อีกำเปรียก็เมื่อก่อนจับได้แหละ แต่ทุกวันนี้เขาเริ่มโตแล้วไง เริ่มเดินตามพี่ๆ ทีนี้ก็ไม่อยากให้จับแล้ว ทำไมมานอนตัวเดียวอย่างเงี้ย ตัวอื่นเขานอนที่ไหนกันหมด เอาแล้วศึกแย่งตัวเมีย มึงเป็นใครเนี่ย นี่เป็นไงละมึงหลงฝูงมา โอ้ยดูไอ้เปรตนี่วิ่งตาม คอกนี้ตัวผู้เยอะซะด้วย มึงเรียบร้อยมึง อันนี้ลูกใครนี่ ฮะลูกใครนี่ไอ้เหี้ยเขาเห็นหมา เอาเลยลูก ชนมันเลยค่ะ ชนมันเลยกำเปรีย กำเปรีย เปรียน้อย <laughs> เปรียน้อย เขาเห็นหมา สู้มันสิลูก ไล่ชนมันเลย ไล่ชนมันเลยนะคะอายุอู้อู้สะดิดสะดิ่งแหมจับนี่จับหน่อยไม่ได้ อึ่งน้อยเหมือนควายป่วยเลย ตาปรือปรือ ตาสลึมสลือ เหมือนคนง่วง ดูท้องก็ย้วยแล้วด้วย อันนี้พยาธิแน่นอนแบบเนี้ย สายตามันไม่สดใส ท้องย้วยแล้วนะอีหนูเนี่ย นี่ก็ ดูดิท้องย้วยแล้วนี่ ใช่ไหม จับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้เลยนะเราอะ ขี้เหนียว เฮ้ยหันไปเลย ชอบจังเลยตรงที่เขาห้ามชอบไป มึงโดนเดี๋ยวมึงโดน สะตัวเองมีไม่ไปลง อีพุงมีเปรเกตนานี่ เธอตัวอ้อยมาจ้ายา ให้ไว หมดเวลากินแล้วไปเลย หมดแต่ร้องอยู่นั่นแหละนะไปแล้วนะ วิ่งตามแล้วกันไปแล้ว ฟูงเขาไปแล้ว เดินยกตีนหน่อยสิ ฝุ่นวะ